บรรยากาศการรับซื้อลำไยนะเจ้า นี่ ปีนี้เนี่ยลำไยที่หมู่บ้านของพิมพ์เนี่ย มีน้อยนะเจ้า เปิ้ลก็เลยมาฮับซื้อถึงที่เลยโอ้โห พอเจ้า
ขอยาวไปหมดที่ไหน
หนึ่งตะกร้าลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเจ้า
นี่หันหลังให้ก่อนนี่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 
โอ้ ยป้านี่นี่เห็นลูกใหญ่มาก
เห็นไหมเห็นไหมเออ
อุ้ยเก่นใหญ่ขนาดเลย
อาก้าไหนกินใหญ่กินใหญ่ไหน
แล้ว นี่นี่นี่ออกมาหนึ่งลูก
ได้เอามาได้
แต่กี้ก็คือต่อราคากันไปเมินขนาดเลยนะเจ้า
ถามตลอด
เดี๋ยวนี้ก็มาสิ้นสุดอยู่ที่โลละห้าสิบสามบาท
สามบาทเดือนนี้อ่ะอ่า
หนึ่งตะกร้าตะกี้น้องพิมพ์ไปถาม แม่แตงมานะจ๊ะแม่แตงบอกว่าหนึ่งตะกร้าเนี่ยจะได้ทั้งหมดหนึ่งตะกร้าเนี่ยมีอยู่สิบเอ็ดจุดห้ากิโลนะเจ้าหนึ่งตะกร้าเนี่ยจะตกอยู่ที่หกร้อยเก้าบาทนะเจ้า <gasps> โอ้ my god
แต่น้องพีบะหมี่สักตะกร้าเลยจ้ะมีก่อน
ใช่น้องพี่มามีสักตะกร้าเลยนะเจ้ามีแต่บะม่วงเจ้า
อืมอืมพอที่อันนี้อันนี้อันนี้ใหญ่เด็กอะ
นี่ใหญ่ขนาดเลยเจ้านี่ดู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 แกนยังไงเลยอ่ะ
ปีนี้คึกคักใครมีลำไยปีนี้รวย
รวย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 
รวยพ่อเลี้ยงไม่เลี้ยง
นี่อันนั้นก็คือกำลังเอาลงนะเจ้าตะกร้าหมูนั้น
อืม ราคาจะขึ้นเรื่อยๆพอตะกร้าไหนใหญ่สุดเพื่อเผาตะกร้านี้ใหญ่สุดนี่เบอร์เนี้ยบิ
เนี่ย
นี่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 เบอร์นี้เอาไปซื้อนี่
โอ้ยง่าย
มาหรอ
สุดยอด
นี่นี่ใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่านี่นี่งามบ่งามพอนี้
นี่แก่นใหญ่ๆ เต้งๆนะเจ้า มานี่
那人老包也了，跑卡给还跑卡路路亏路亏了，跑卡也还
นี่ แก่นใหญ่ๆเลยเจ้า
นี่นี่นี่งามงามนี่รอ
ออกมาสักแกนได้ไหม
也抢背了，抢一个老钱在哪个？那也抢，
อ่า
我了个老钱不安，我不了谁不了了啊？
นี่ไงหนึ่งลูก
ปีนี้งาม ของดีปีนี้ลำไยหายากลำไยเขียมนะยาว
มากมากๆลำไยเขียม
อืมขายก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนมาขายห้องได้กี่บาท
อ่ะ นี่ชีดูแล้ว
คุยคุยตะกร้าแล้วเนี่ยห้าตะกร้าได้สองพันสองพันปลาย
ห้าตะกร้าที่สองปันปลายโอ้ห้าตะกร้าที่สองปันปลาย เยอะมาก
ครับ
ลำไยนี่ก็คือเขียมขนาดเลยจะมีน้อยเดียวแต่ราคานี่ก็คือแบบสุดยอดปะกวยตอดปะกวยเตดราคาก็คือแบบน้องพิมพ์ว่านะแหมน้อยอ่ะ น่าจะโลร้อย อืม ถ้าโลร้อยเนี่ยตะกร้าหนึ่งก็จะได้ประมาณพันเอ็ดเก้าสิบเอ้ยพันเอ็ดห้าสิบบาทนะจ๊ะ
แค่เราเหรียญเดี๋ยวรอแล้ว
ตะกร้าละพันเอ็ด
ก็เอาลงแล้วเอาลง
ไอ้พอตรงนี้นะจ๊ะนี่เป็นกำลังเอาลงมานะจ๊ะ.